สวัสดีครับเทอร์โบยุทธาสวัสดีครับมีรถเข้าใหม่นะครับโอ้โห
ครับด้วยความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวมิมเต็มนะครับ <laughs>
มาครับ มีรถเข้าใหม่สายออฟโรดโฟวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SUV หรือว่ากระบะนะครับ มีให้หมดงบน้อยนะครับ
วันนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเท่าไหร่
เริ่มต้นเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่ารถโฟวิวนะครับ
โอ้โหรถสวยๆขนาดนี้
นี่
เริ่มต้น 69,000นะครับโฟวิวทุกคันนะครับผม
โฟวิวทุกคันครับคันนี้ใช้งานได้ปกติทุกคัน
นี่ครับ วับวับนะครับเริ่มต้น
นะ
69,000นะครับ
เห็นไหมครับด้านหลังนั่นแหละครับผม
เดี๋ยว
มาครับคันนี้
อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผม
อย่านะครับใจเย็นนะครับนี่แต่ว่าคันนั้นก็ถูกอยู่ดีนะครับ
ยังมี
69,000ยังไงก็ถูกนะครับ ได้แบรนด์หลักด้วยนะครับอีซูซุนะครับคันนี้เริ่มต้นคันแรกนะครับ เป็นจี๊ปเชโรกีนะครับรายละเอียดทำคลิปแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้คร่าวๆก่อนนะครับคันนี้วางคาน VX80 นะครับ หน้าหลังจานใหญ่นะครับ ดิส4ล้อ ยกเทิร์นเพาไม่ใช่นะครับโอ้โหคอยสปริงหน้าหลังขนาดนี้นะครับ ยาง 40 นิ้ว ไม่ต้องสาธยายอะไรให้มากมายนะครับคันนี้สวยมาก
สเต็ปเต็ม
เต็มระบบนะครับ
เครื่อง 4.0 ลิตร แก๊สหัวฉีดเรียบร้อยนะครับ วินหน้าพร้อม
ใช่ครับผม แจ้งยกสูงลงเล่มเรียบร้อยนะครับ พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อนะครับ พร้อมจัดส่งให้เลยนะครับ คันนี้เอาไป 550,000 บาทนะครับ คันนี้เอาไปเลยนะครับ มีรายละเอียดคลิปแยกไว้เรียบร้อยนะครับ มาที่คันนี้ครับผม คันนี้สวยมากเป็น TRD Sport Devo นะครับ Toyota Fortuner นะครับ นี่ Toyota Fortuner นะครับ ช่วงล่าง Unicorn Gen 3 นะครับ ยก 6 นิ้ว ยาง 35 นิ้วนะครับ โช้ค Profender 4 ต้นนะครับ Full Time 4 Wheel ใช้งานได้ปกติแล้วที่สำคัญ
มีถาดลากเรือหลังนะครับ มีถาดลากเรือหลัง
ใช่ครับ
แล้วก็มีถาด rack มอไซค์นะครับ มีเต็นท์หลังคา
เต็นท์หลังคานะครับ 2.1 Max X Equip นะครับ awning ข้างมีให้นะครับ กันชนหน้า
กิติชัยออฟโรด
ใช่ครับผมแล้วก็ winch ไม่ใช่ winch Top Speed นะครับ winch Top Speed แล้วก็โป่งล้อ CDI นะครับ แล้วก็ snorkel นะครับ
สนอเกิล
ติดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างแล้วหน้าหลังกลางเอาไป
ราคา
550,000พอนะครับ
โอเคครับ
ไม่รวมป้ายทะเบียนนะครับ ไม่ให้ป้ายทะเบียนนะครับตามคันนี้ที่สำคัญนะครับ
ไปครับ
คันนี้body เดิมทั้งคันไมล์แสนโลนะครับ
ใช่ครับ สีเดิมทุกชิ้น
ใช่ครับสีเดิมทุกชิ้น
นะครับ
body สวย คันนี้เป็น
ไม่เคยเข้าป่า
คาริเบียนนะครับ sporty เครื่อง1,300เดิมนะครับ ยกเทิร์นเพลานะครับ slow 650 ยาง 37 นิ้ว กันชนหน้าเปียกและยองนะครับ ยาง 37 นิ้วแท้ๆนะครับวิ่งได้นะครับ ใช้งานได้จริง snorkel ให้ แล้วก็กันกระจกกาดกระจกมีให้นะครับ
วิ่งออกด้วยนะครับ
วิ่งออกขับดีเลยนะครับ คันนี้ตาติดง่ายมาก แล้วก็roll bar หลังมีให้นะครับ sporty สวยๆเลยคันนี้ ภายนอกดูได้ภายในเก็บงานเรียบร้อยนะครับ
15.8
158,000 บาทนะครับ
ครับ
มาครับผม Toyota Tiger นะครับ เครื่อง 1KD นะครับ 3.0 Auto 4 Wheel ตัว G Limited นะครับ เป็นตัวหายากนะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับ ได้แบรนด์หลัก Toyota คันนี้ก็restore ใหม่ทั้งคันนะครับ จัดทรงออสซี่นะครับผมล้อเบดเล่นะครับ ยาง 25585 R16 ล้อกว้าง 10 นะครับ โอ้
กว้าง 8นะครับออฟบวก10นะครับ
คอสคอส นะ ใช่ครับ ออฟบวก
นี่ครับไม่ล้นนะครับนี่ประมาณนี้ครับ
10 ไม่ล้นไม่ล้นนะครับ
สวยๆนะครับ เป็นยางบางๆนะครับล้อบางๆ
นี่ล้อบางๆแคบๆนะครับแคบๆออสซี่ตรงสเต็ปนะครับคันนี้ 368,000 บาท
โอ้ป้ายสวยด้วยครับ อันนี้ให้ป้ายไปเลย
ให้ป้ายไปเลยนะครับ5004นะแล้วก็เครื่องโอเวอร์ฮอนใหม่หัวฉีด947นะครับระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกติออยเกียร์แยกแล้วเรียบร้อยขับทางไกลสบายมากคันนี้ออโต้โฟขี่สบายจริงๆนะครับ
ออโต้โฟนะครับราคานี้ รถเดิมๆเขาก็ขายกัน300,000แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เอานี้แต่งให้เต็มสเต็ปอย่างนี้ขาย300,000
68,000 บาทนี่ไฟตาลึก snorkel อะไรครบนะครับหัวเตียงด้านหลังมีแล้ว
นี่นะครับไปดูอีกคันหนึ่งครับผม
เฮ้ยฟิล์มติดใหม่นะครับภายในฟอกซักใหม่สปาใหม่ให้เรียบร้อยโอ้โห
ปีใหม่รอบคัน
ครบครับนี่คันนี้ก็เหมือนกันนะครับเครื่องโอเวอร์ฮอลใหม่ภายในสปาให้นะครับแล้วก็ ช่วงล่างสีเสืออะไรนี่เก็บงานให้หมดนะครับคันนี้ก็ restore ใหม่ทั้งคันอีกเช่นเคยนะครับ เป็น
SR5 แท้นะครับ
SR5 นะครับ LN ตอง 1 นะครับ
LN ตอง 1แท้นะครับภาษีเต็มนะครับป้ายโฟ1นะครับป้าย
ไม่ให้ป้ายนะครับ
ไม่ได้รวมนะครับราคาป้ายคุยกันได้นะครับฟรีล็อกหน้าไอชินนะครับล้อเป็นล้อสเปค
ใช่ครับ
US นะครับผมออฟ0กว้าง8นะครับผมเต็มสเต็ปเครื่อง 2008 โมปั๊มเรียบร้อยนะครับผมไม่มีเทอร์โบนะครับ
นี่
NA เดิมๆแรงๆกระจกหูช้างประตูแท้นะครับผมรถแท้
เอาไปเลยครับ นี่ เอาไป 285,000 บาทนะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะครับ2คันนี้ มาคันต่อไปนะครับคันนี้ 89,000 บาทนะครับ Ford Gen 1นะครับ Ford Gen 1เข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับ 89,000 บาทเครื่อง 2.5 ปั๊มโมให้เรียบร้อยนะครับปั๊มสาย12มิลตึงๆนะครับ เสียงนี่ดีมากนะครับคันนี้เอาไปเลย 89,000 ขอคุณรับได้นะครับคันนี้มีแค่เล่มนะครับชุดโอนจาก บริษัทไฟแนนซ์หมดอายุนะครับโอนไม่ทันนะครับก็เลยใครมีช่องทางก็ไปหาทำเอานะครับนี่ แต่ว่าโอนได้โอนไม่ได้นะครับต่อภาษีได้ปกตินะครับไม่ใช่รถผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะฮะ ยาง33ตะขาบนะครับผม ตะขาบ33เข้าไร่เข้าสวนได้เลยแรงมากคันนี้บอดี้เดิมทั้งคันนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับโรดิโอนะครับ TFR นะครับผมยาง Bridgestone ปี24นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ ตัดออกตามสภาพเลยนะครับคันนี้เครื่องดีนะครับ4 wheel ดีนะครับมา เป็นตัว 4 wheel แท้นะครับรหัส TFS นะครับเครื่อง 2008 นะครับ 4JB คันนี้เอาไปเพียง 69,000 บาทเท่านั้นย้ำนะครับ 69,000 ถึงจะสีสันเป็นอย่างนี้นะครับแต่เครื่องดีเกียร์ดีนะครับยางใหม่ด้วยนะครับนี่เอาไปเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับคันนี้ นี่ TFR นะครับ TFR ใช้ยันลูกบวชนะฮะ2เกียร์แท้นะฮะ2เกียร์แท้ ประมาณนี้ครับผมนี่ใครสนใจคันไหนนะครับเดี๋ยว บางคันก็มีคลิปแยกไว้นะครับก็เข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับมีคลิปแยกให้เกือบทุกคันนะครับ ก็โทร 6500292 นะครับรถอยู่ที่101นะครับ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดของแต่ละคันไว้นะครับ ก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับ แจ้งราคาคันไหนโทรมาถามได้เลยนะครับ หรือว่าถามในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้แจ้งราคาไว้ทุกคัน หรือว่ารายละเอียดไว้ทุกคันนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ